ทำไมเราต้องฝึกสติ เมื่อก่อนเราก็แบบ ไม่ได้เห็นความสำคัญของการฝึกสติหรอกนะ แล้วรู้สึกว่าแบบทำไมมันต้องมาฝึกสติทำไมต้องมานั่งสมาธิรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเสียเวลาไปแบบ ไปวัด3วัน7วันอย่างเงี้ยแทนที่จะได้ใช้เวลาในการทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พอเราได้ไป วิปัสสนา14วันปุ๊บ ความคิดเราเปลี่ยนเลย เอาอย่างนี้เปรียบเทียบอย่างนี้ละกัน เปรียบเทียบว่าเราอะเป็น คอมพิวเตอร์เครื่องนึง คอมพิวเตอร์ดูอายุเลย สมัยนี้เขาก็แบบอาจจะเป็นแล็ปท็อปหรือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้อะ ในเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม ในพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือคอมพิวเตอร์อะว่าง่ายๆ เขาก็จะมีไอตัวที่แบบโปรแกรมใช่ไหมในตัวเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยที่จะทำให้คอมพิวเตอร์นี้สามารถใช้งานหรือว่าทำงานไปได้ มันขึ้นอยู่กับความที่แบบประสิทธิภาพของไอตัวเก็บข้อมูลหรือว่า ตัวไอตัวหลักเนี้ย ที่ถ้าไอตัวหลักเนี้ยตัวเก็บข้อมูลเนี้ย มันสามารถทำงานได้ดีใช่ไหมมันก็จะทำให้คอมพิวเตอร์เนี้ยสามารถใช้งานไปได้ในระยะยาวใช่ปะ แล้วไอตัวเก็บข้อมูลหรือว่าส่วนกลางในการแบบ ทำงานเนี้ยของคอมพิวเตอร์อะ ถ้ามันสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีการลง let's say ลงโปรแกรม ไวรัสไว้ใช่ไหมโอ้นกเสียงดังสมมติว่าวันหนึ่งเราใช้งานไปอะมีไวรัสเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเราลงระบบ ไวรัสฆ่าไวรัสไว้แล้วใช่ไหมมันก็จะทำการฆ่าไวรัสและทำให้คอมพิวเตอร์ของเราอะยังสามารถใช้งานได้อยู่อุ๊ยขอโทษนะถ้าแบบมันสั่นเพราะว่าใช้มือในการถือโทรศัพท์จ้า แล้ว เราเปรียบเทียบจิตของเราหรือสมองของเราเป็นไอตัวทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ที่ ถ้าเราฝึกจิตหรือว่าฝึกสติของเราให้จิตของเราสามารถทำงานได้ดีใช่ไหม เวลาถ้าเปรียบเทียบของเราเป็นคอมพิวเตอร์เนาะถ้าชีวิตเรามีปัญหาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามเรื่องความรักเรื่องการทำงานเรื่องเงินเรื่องเพื่อนเรื่องแฟน อะไรก็ตามถ้าจิตใจของเราได้รับการฝึกแล้วฝึกสติแสดงว่าเราอ่ะมีสติแล้วใช่ไหม เวลาปัญหามันเกิดขึ้นเราก็จะสามารถแก้ไข ปัญหานั้นได้เราจะสามารถมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขได้อย่างมีสติแก้ไขได้อย่างถูกต้อง เปรียบเทียบกับคนที่ยังไม่ได้ฝึกสติใช่ไหม พอปัญหามันเกิดขึ้นในชีวิตเราปุ๊บ คนที่ยังไม่ได้ฝึกสติจะ มี mindset เกี่ยวกับ victim mindset หรือว่า ตัวเองคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเหยื่อของสถานการณ์ มันเป็นยังไง มันก็คือเวลาถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นกับคนที่ยังไม่ได้ฝึกจิตหรือฝึกสติ ส่วนใหญ่อ่ะจะชอบคิดว่า เราอ่ะเป็นตกอยู่ภายใต้ปัญหา แล้วเขาก็จะมี mindset ที่ว่าแบบเขาไม่สามารถออกจากปัญหานี้ได้ ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ เหมือนเวลาปัญหาเกิดขึ้นเหมือนแบบถูกปัญหาคลุมไว้เลยอ่ะ เข้าใจไหมเหมือนโดมอ่ะ เขาจะมี mindset ที่ว่าเหมือนแบบปัญหาเนี้ยมันคุมไปทั้งหมดของชีวิตเขา เขามองเห็นปัญหา มองเห็นทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้แบบเป็นทุกข์หนักเลย อาจจะถึงขั้นแบบเกิดแบบ depression หรือว่า suicide อาจจะแบบอึดตัวเองเลยอะไรเงี้ย คือบางคน เป็นถึงขั้นนั้นเลยนะ เอาจริงๆ แต่พอเรามาฝึกสติอ่ะ คือถามว่าการฝึกสติอ่ะ มันจะทำให้เราแบบ อุ๊ย ปัญหาเข้ามาแล้วฉันแก้ได้เลย แบบปุ๊บปั๊บเลยไหม ไม่ใช่นะ ถามว่า คือเราด้วยความที่เราเป็นมนุษย์ใช่ไหม เราก็จะยังมีอารมณ์อยู่เนาะ เราก็แบบบางทีเราก็จะไหลไปกับมัน แต่การฝึกสติมันจะทำให้เราสามารถกลับมา สู่ความปกติได้เร็วขึ้น เพราะว่าเรามี เราฝึกสติแล้วใช่ไหม เวลาเราเห็นปัญหาเกิดขึ้นน่ะ เราก็จะมองเห็น แล้วเราจะไม่แบบจมไปกับมัน เราจะ ไม่แบบคล้อยตาม ไม่มีอารมณ์ร่วมไปกับมันเนาะ คนที่ฝึกสติอ่ะ เขาจะมี mindset ของการที่แบบ controller หรือว่ารู้สึกว่าเราอ่ะควบคุมชีวิตตัวเองได้ใช่ไหม พอเราควบคุมชีวิตตัวเองได้ปุ๊บอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถมีพลังในการแก้ไขปัญหา การฝึกสติอ่ะ มันก็คือเป็นการทำงานเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยใช่ไหม โดยปกติแล้วถ้าเราไม่ได้ฝึกสติใช่ปะ เราก็จะมีอารมณ์ร่วมหรือว่าคล้อยตามไปกับทุกเรื่องอ่ะ แล้วมันทำให้อารมณ์เราสวิงขึ้นลงตลอดเวลาเนาะ พออารมณ์เราไม่คงที่ขึ้นลงตลอดเวลา มันก็จะเหมือนแบบรถไฟเหาะอยู่ใน roller coaster อะไรเงี้ย ซึ่งการที่เราไม่ได้ฝึกสติแล้วการที่เราแบบเป็นคนที่ emotional เป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมอะไรมากๆอ่ะ มันจะทำให้เราเขวไปกับทุกเรื่องได้ง่ายเนาะ แต่การฝึกสติเนี่ย มันจะทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ เราจะสามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจน เวลามีปัญหาเข้ามา เราก็จะสามารถแยกได้ระหว่างเหตุผลกับอารมณ์เนาะ พอเรามีเหตุผลมากขึ้นน่ะ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้จากต้นตอ ได้จากจุดแบบแก่นของมันน่ะ ว่าปัญหามันคืออะไร แล้วมันต้องทำยังไงต่อ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะแบบ encourage คืออยากจะให้ทุกคนน่ะลองหันมาฝึกสติกันดู ฝึกสติ ก็ฝึกยังไงก็คือ บางคนถ้ามาสายแนวพุทธเนาะ ก็อาจจะเป็นการนั่งสมาธิใช่ไหม เริ่มวันละ5นาทีก็ได้ 2นาที 3นาทีก็ได้ คือทำให้มันง่ายๆ ไม่ต้องไปเริ่มให้มันยากมากเนาะ ไม่ใช่ว่าแบบเรายังไม่เคยฝึกสติมา แล้วก็จะไปตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยากจะนั่งสมาธิ10นาที ซึ่ง10นาทีสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกสติ หรือไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะยาวนานเหมือนกัน แค่ตั้งว่า <coughs> 1นาที2นาที3นาทีก็พอแล้ว คือแล้วก็ทำแบบนั้นอะทุกวัน หรือว่าอาจจะทำแบบนั้น อาทิตย์หนึ่ง3วันก็ได้ คือแค่คอมมิต หมายถึงว่าแบบ ตั้งเป้าหมายไว้ให้มันง่ายๆก่อนเนาะ แล้วก็ ทำให้มันได้ตามที่เราตั้งไว้ อย่าเพิ่งไปตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ หรือว่าไปให้มันยากมาก ไม่งั้นอะถ้าเราตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่เกินไป ให้มันยากเกินไปอะแล้วพอเราทำไม่ได้ตามที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะเดี๋ยวเราก็จะ มาอันนี้อีกละ มีนิสัยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือว่ามีนิสัยแบบ ยังไงอะน้อยเนื้อต่ำใจอีกแล้ว คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถทำไม่ได้ ที่เธอทำไม่ได้เพราะว่าเธอตั้งเป้าหมายมันใหญ่เกินไปจ้า มันยากเกินไป เอาให้มันง่ายๆก่อน ใจเย็นก่อนนะพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงตัวเองอะมันใช้เวลา ใจเย็นก่อนนะซิดนะ ใจเย็นๆก่อนนะซิดนะ หรือการฝึกสติในฝั่งตะวันตกเนาะ เขาก็จะเรียกว่าmindfulness ใช่ไหม ก็อาจจะเป็นการสังเกตความคิดของตัวเอง การสังเกตร่างกายอารมณ์ของตัวเอง ว่าตอนนี้รู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าก็นั่งสมาธิเหมือนกันใช่ปะแต่อาจจะเป็นการนั่งสมาธิอย่างอื่นที่อาจจะแบบไม่ได้ท่องพุทโธ หรือว่า หายใจเข้าออกที่แบบต้องท่องอะไรเหมือนทางพุทธเนาะ ก็อาจจะแค่สังเกตการลมหายใจใช่ไหม สังเกต ร่างกาย หรือว่าอาจจะเป็นการสแกนร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ การฝึกสติของทาง Western ก็แล้วแต่ว่า แต่ละคนอะมาสายไหน แต่ว่าอยากจะให้ฝึกเนาะในเรื่องสติ เรื่อง mindfulness เรื่องทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ถ้าเราฝึกสติแล้วอะเราจะสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเอง อันนั้นคือสิ่งสำคัญมากที่สุด สามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราได้ด้วยตัวเราเอง แล้วก็เราจะไม่จม ไปกับอารมณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นๆ แล้วอีกอย่างคือเราจะมี ความสามารถในการมองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้น แบบเราจะไม่หลงไปกับสิ่ง แบบอะไรที่แบบ ยกตัวอย่างเช่น scammer หรือว่าไม่หลงไปกับอะไรที่แบบปลอมๆที่มีคนมาหลอกเราอะไรเงี้ย ถ้าเรามีสติเราก็จะแบบผ่านพวกนี้ไปได้อะไรเงี้ยเนาะ โอเคจ้ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ